สวัสดีค่ะอาจารย์สำหรับวันนี้นะคะเรามีคำถามนะคะที่จะให้อาจารย์ตอบเกี่ยวกับปัญหาโรคหัวใจก็คือสัญญาณเตือนนะคะที่เกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจตีบอะอาจารย์มันมีลักษณะยังไงบ้างคะ
อ่าครับเอ่อในคนที่มีโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับเอ่ออาจจะเริ่มจากที่ยังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับหรือเอ่อพอเวลาที่เริ่มมีอาการนะครับมักจะเริ่มมีอาการเจ็บ แน่นหน้าอก เอ่อจับเอ่อเป็นลักษณะเหมือนตึงๆนะครับอยู่บริเวณกลางหน้าอก เอ่อมักจะเป็นนานประมาณ สองถึงสาม นาทีซึ่งจะถูกกระตุ้นได้เวลาที่ไปออกแรงยกของหนักหรือว่าไปออกกำลังกายนะครับหรือทำอะไรเหนื่อยๆเอ่อในกรณีในบางคนนะครับก็จะเอ่อเวลาที่มีอารมณ์รุนแรงเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่มีลักษณะเป็นเจ็บเค้นหน้าอกอย่างที่กล่าวไปครับ
แล้ววิธีการรักษาของทางโรงพยาบาลนะคะมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้างคะ
ครับเอ่อโดยโดยทั่วไปนะครับเอ่อการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยการรักษาหลักๆยังคงเป็นยานะครับเอ่อในกรณีที่เอ่อเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบที่มีอาการเฉียบพลันก็คือมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันหรือมีกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับการรักษาหลักจะต้องเป็นการขยายเส้นเลือดหัวใจในทันทีนะครับ เอ่อในกรณีที่มิได้เป็นอาการเฉียบพลันนะครับเอ่อคุณค่าของการขยายเส้นเลือด ก็จะมีบทบาทในแง่เพียงลดอาการนะครับการรักษาด้วยยา โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือดยาลดไขมันในเลือดหรือว่ายาลดความดันในกรณีที่มีความดันโลหิตสูงหรือว่ายาเบาหวานในกรณีที่มีโรคเบาหวานร่วมด้วยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลดโอกาสเสียชีวิต และควบคุมอาการจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ในโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการรักษาด้วยเครื่องกระตุ้นสมรรถภาพการไหลเวียนเลือด ซึ่งจะเป็นการรักษาเพื่อเพิ่ม การไหลเวียนเลือดโดยการ บีบ ของผ้ารัดจากเครื่องที่ขาเป็นจังหวะจังหวะเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดทั่วร่างกายเลือดที่ไหลเวียนทั่วร่างกายที่เพิ่มขึ้นนี้ก็จะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจด้วยก็จะสามารถลดอาการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจได้
ค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์มีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบ เป็นเสี่ยงอันตรายกับโรคหัวใจ
อ๋อใช่ ครับเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเอ่อสำหรับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยครับเอ่อการ รักษาปัจจัยเสี่ยงของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วโดยธรรมชาตินะครับมักจะเกิดก่อนที่จะ มีอาการของโรคหัวใจหลายปีนะครับปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญได้แก่หนึ่ง ภาวะความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานภาวะไขมันในเลือดสูงการสูบบุหรี่การมีชีวิตที่เครียดไม่ได้ออกกำลังกายนะครับตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า การกินผักผลไม้น้อยต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบครับ การที่คุมความดันโลหิตนะครับการรักษา ภาวะไขมันในเลือดสูงการควบคุมน้ำตาลในเลือดการรักษาความสงบของจิตใจการออกกำลังกายอยู่เป็นสม่ำเสมอนะครับก็จะ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบชนิดที่มีอาการในอนาคตได้